เพิ่งมาถึงถึงสดๆใหม่ไม่ได้แกะเลย เรามาเช็คของดูนะครับตัวนี้ซื้อมาจากเว็บไซต์ Lazada นะครับ ราคาจริงๆอ่ะประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท ตอนนี้ได้มันเหมือนโค้ดลดของ Lazada นะเหลืออยู่ประมาณ เก้าร้อยกว่าบาทเลย
ระวังเด้อ
จ้ะ อันนี้ครับภาพชัดมากนะครับที่ผมดูนะ
ระวังเด้อว่าซั่นว่า
ระวังเด้อ นี่ครับในกล่องนี้
ว้าว
โอเคถ่านครบนี่ครับโอ้มาอย่างนี้เลย นะครับตัวโดรน นี่ครับ นี่คู่มือ การเล่น นี่แอปครับ อันนี้
มา อันนี้มา
เดี๋ยวสิ นี่ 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 นี่ครับเลนนะ นี่อะไรไม่รู้เนี่ย นี่นี่ลงมาด้วยคืออะไรไม่รู้ <laughs> มีกล้อง
ไอ้ก้อน
กล้องเลย มันน้ำหนักเบามาก เบาจริงๆเลย โอเคครับ อืม
บังเอิญรถที่บอกว่าเป็นเก้าแสนไม่มี ซึ่งก็เอารถไปคุณแม่แล้วก็ ที่ขายหมดแล้วตรงนี้วนกลับมาใกล้ๆบ้านแต่เท่าแก่ ปรากฏว่ารถคันนี้เห็นช่องแปด วนออกทันทีครับคุณผู้ชมฮะ แล้วไม่จอดด้วยถูกไหมเมย์ไปเลยฮะ ซึ่งเราก็เลยไม่ได้คุยอะไรทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นวันนี้ก็น่าสนใจว่าเอ๊ะ